เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการอีสานวันนี้กันค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่ทางจังหวัดอุดรธานีกันค่ะ ขนส่งอุดรธานีเจิมทะเบียนรถเลขสวยค่ะ หมวดอักษรขอไข่งองู ขนเงินขนทอง และก็หมวดอักษรนอหนูข้อควาย นครอุดรธานี เสริมบารมี เสริมความค้ำคูณจำนวน สามร้อยหนึ่ง หมายเลขค่ะ พาไปที่ศาลาเมตตาธรรม วัดนิมิตโพธิญาณ บ้านโนนยางพัฒนา ตำบลเพ็ญ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี นายธีรนัย นบตะลุงค่ะ ขนส่งจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานพิธีอธิษฐานจิต เพื่อเสริมบารมี เสริมความค้ำคูณแผ่นป้ายทะเบียนรถเลขสวย ของสำนักงานขนส่งจังหวัดอุดรธานีโดยได้รับเมตตาจากพระครูใบดีกากฤษกิติยาโนเนาะค่ะ หรือพระอาจารย์ตุ้ย เจ้าอาวาสวัดนิมิตโพธิราม ขออภัยค่ะ เจ้าอาวาสวัดนิมิตโพธิญาณเนาะค่ะ ประกอบพิธีอธิษฐานจิต และเจิมป้ายทะเบียนค่ะ
นายธีรนัยนบตะลุงขนส่งจังหวัดอุดรธานีค่ะบอกว่าสำนักงานขนส่งจังหวัดอุดรธานีได้กำหนดจัดการประมูลหมายเลขทะเบียนรถยนต์หมายเลขทะเบียนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคนนะคะของจังหวัดอุดรธานีในหมวดอักษรขอไข่งองูครั้งที่สิบแปดโดยการนำออกประมูลเป็นการทั่วไปเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีสิทธิ์เข้าร่วมการประมูลอย่างเสมอภาค เปิดประมูลทางอินเทอร์เน็ตเพียงช่องทางเดียวนะคะที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม สิมีการปิดประมูลในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดประมูลตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะที่ศูนย์ประชุมมณฑาทิพย์ฮอลล์จังหวัดอุดรธานีรายได้จากการประมูลทั้งเบิดกสินำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใส่รถใส่ถนนหรือว่ากปท.ค่ะ
การประมูลหมายเลขทะเบียนเลขสวยครั้งนี้ค่ะ ก็เป็นหมวดอักษรขอไข่งองู ซึ่งมีความหมายว่าขนเงินขนทองจำนวน สามร้อยหนึ่ง หมายเลขค่ะ นอกจากนี้ก็ยังนำทะเบียนหมวดอักษรนอหนูข้อควาย นครอุดรธานี มาเฮ็ดพิธีนำเนาะค่ะ ซึ่งก็สิมีการประมูลต่อไปสำหรับสิทธิ์ของผู้ประมูลหมายเลขทะเบียน รถเนี่ยก็สิมีรถอยู่แล้วหรือบ่ก็ได้ หรือว่ามีรถอยู่แล้วหรือบ่มีก็ได้เนาะค่ะ
ค่ะ
หมายเลขทะเบียนที่ประมูลได้เนี่ยสามารถซื้อขายยกให้หรือเปลี่ยนกับรถที่มีทะเบียนอยู่แล้วก็ใส่ได้ตลอดไปค่ะ โอนสิทธิ์ได้ตามกฎหมายค่ะ
ค่ะกลับไปประมูลกันได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม ค่ะยอดการประมูลนี่โอ้แต่ละจังหวัดนะคะได้หลายจังอย่างนี้เลยค่ะวิทยาคุณผู้ชมค่ะรายได้เพิ่นการนำไปในราคากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใส่รถใส่ถนนนะคะ
ค่ะ ค่ะ